ค่ะ กลับมาพบกับช่องรถเมล์ Channel มาอยู่กับรถเมล์นะคะ วันนี้ปลายทางของเราจะไปตะลุยเมืองลิงกันนะคะ เดินทางจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะว่าจังหวัดลพบุรีมีอะไรที่สวยๆงามๆกัน เดี๋ยวไปติดตามกันเลยไป
ทุกคนเราตกใจมากเลยเห็นฝูงควันใหญ่มาก ที่ไหนได้เขาเผาป่า และนี่ก็คือจ่าวิรัตนะคะ อยู่จังหวัดชัยนาทซื้อของฝากกันได้นะ เย้ ถึงลพบุรีแล้วค่ะ ปลายทางอยู่ลพบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงพระปรางสามยอดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีฝูงลิงเยอะแยะมากมายเลย แล้วตกช่วงกลางคืนนะคะ เขาก็จะไปนอนในนั้นนะ ที่เราไม่กล้าลงไปเพราะว่าเรากลัวลิงนะคะทุกคน
เป็น เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เมย์ก็ได้มาถึงลพบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้เลยว่าเดินทางจากพิษณุโลกถึงลพบุรี ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ เรียกได้เลยว่านั่งอยู่ที่รถเต็มๆเลยไม่ได้แวะที่ไหนเลยนะคะ ก็เพราะว่าป้องกันโควิดนั่นเองค่ะทุกคนก็เลยใช้เวลากับการนั่งรถประมาณ สี่ ชั่วโมงเลยนะคะ จากการเดินทางวันนี้เรียกได้เลยว่าเหนื่อยมาก วันนี้ก็เลยยังไม่เที่ยวที่ไหนนะคะ เดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้ดีกว่าว่าเราจะไปตะลุยเมืองลิง ไปเที่ยวไปกินที่ไหนกันบ้างนะคะสำหรับตอนนี้ต้องขอพักผ่อนไปนอนเอาแรงไว้กินเที่ยวพรุ่งนี้กันดีกว่า เอาละค่ะ ตอนนี้กู๊ดไนท์นะคะทุกคน ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะ บ๊ายบาย จริง
สวัสดีค่ะ เช้านี้พบกับช่องรถเมล์ Channel นะคะ ที่ลพบุรีตอนเช้าอากาศเย็นมากดูจากลมสิ เย็นจังเลย ลมพัดผมปลิวเปิดเมฆเลย <laughs> วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปี หกสิบสี่ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพักกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามได้ที่ช่องรถเมล์ Channel เลย
แล้วเราก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนด้วยนะคะ มีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลย ปลายทางไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ภายในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ ว้าว ฟังจากเสียงน้ำกระทบกับหินแล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ รู้สึกผ่อนคลายกันใช่ไหมล่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ว่าที่ท่องเที่ยวจะต้องมีคนเยอะอยู่แล้ว อย่าลืมป้องกันด้วยการใส่แมสแล้วก็ล้างเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรถเมล์นะคะ ที่ช่องรถเมล์ Channel ตอนนี้เวลาบ่ายสองครึ่งนั่นเองค่ะ เราก็พาทุกคนมาเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ลพบุรีนั่นเอง บรรยากาศจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูเลย เย้ นี่ก็เป็นบรรยากาศของบ่ายสองครึ่งนะคะ ที่อากาศยังเย็นอยู่ ดูจากผมปลิวแล้วก็รู้ว่าลมเย็นขนาดไหนนะคะ คนเที่ยวเยอะนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ แต่ว่าอย่าลืมนะ อย่าลืมที่จะป้องกันตัวเองด้วยการใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนั่นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปหาอะไรทานก่อนนะ เย้ และที่ที่สองนะคะ เราก็มาอยู่ที่ดอกทานตะวันสวนใหญ่ขนาดนี้เลย ดูบรรยากาศเลยค่ะ ที่นี่คนเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เราก็จะไม่ถอดแมสอย่างแน่นอน ใส่แมสสองชั้นเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะล้างเจลแอลกอฮอล์ตลอดเลยนะคะ และที่สำคัญอากาศก็เริ่มมีแดดแล้วนะคะ แต่ก็ลมยังเย็นๆอยู่นะ ดูบรรยากาศลมแรงมากเลยค่ะ นี่ ทานตะวันกับหน้ารถเมล์อะไรบานกว่ากัน มาค่ะ เดี๋ยวพามาชมดอกไม้สวยงามกันดีกว่า โอ้ยไล่กว้างถึงนู่นเลย นี่ถ้าสะดุดมาอย่าขำนะ เราจะมาดูข้างในกันดีกว่า มันจะทันไหมเนี่ย ใส่หมวกด้วย เหมือนหนังเรื่องนะเทเลทับบี้ ไป เอาละค่ะเดี๋ยวจะปัดกล้องไปฝั่งนู้นอู้ แล้วก็กลับมาหาเราอู้ ไปทางขวามืออู้ แล้วก็กลับมาหาเราอู้ โอเคเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างหน้าว่าเป็นยังไงนะคะ และนี่คือข้างหน้าของไร่ทานตะวันนะคะ ดูสิ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะสำหรับตะลุยเมืองลิงของเราในคลิปนี้ ดูสิคะ แล้วนี่ก็จะเป็นมุมยอดฮิตนะคะ ที่เขาชอบถ่ายกัน เดี๋ยวถ้ามีรูปสวยๆ เดี๋ยวจะมาแปะเอาไว้ท้ายคลิปให้ดูนะคะ
เอาละค่ะ นอกจากจะมีทุ่งทานตะวันสีเหลืองแล้วนะคะ ยังมีทุ่งดอกคอสมอส แล้วก็ดอกทานตะวันสีแดงด้วยนะคะ สีสันสดใสแล้วก็มุมถ่ายรูปมากมายเลย
<laughs> เอาละค่ะ และสำหรับวันนี้ที่ไร่ทานตะวันของเราก็เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตการเที่ยวใหม่อีกทีนะคะ หรือว่าเย็นนี้เราจะไปต่อจะไปกินกันที่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะมีรูปมาฝากกันแน่นอนค่ะสำหรับช่วงนี้ก็จบไว้ณวันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเริ่มต้นใหม่กับการเที่ยวกินใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ ฝากช่องรถเมล์ Channel ไว้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเดินตลาดคลองถม ตลาดของคลองถมลพบุรีนะคะ จะอยู่ข้างหลังของห้างสรรพสินค้าโลตัสนะคะ แล้วก็ช่วงปีใหม่ด้วยนะทำให้ตลาดดูน้อยลงนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ลืมที่จะใส่แมสนะคะ ใส่แมสสองชั้น พูดคุยได้โดยไม่ได้ใส่แมสเพราะว่าตรงนี้ไม่มีคนนะคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวกลับถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปว่าเราได้อะไรกลับบ้านบ้าง
หลังจากช้อปปิ้งเสร็จแล้วเราก็เข้าบ้านมาเตรียมเคาน์ดาวน์กันดีกว่า
และแล้วเราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คือของที่เราได้มาจากตลาดนัดคลองถมนะคะ แต่ว่าช่วงที่เราไปอ่ะทุกคน คือเขาเริ่มเก็บของกันแล้ว เนื่องจากเทศกาลปีใหม่เขาก็จะกลับบ้านไปเขาดาวน์แล้วนะคะ เราก็เลยได้มาสามสิ่งนี้นะคะ มีถุงแว่น มีเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีกระเป๋า เดี๋ยวเรามารีวิวจากแว่นก่อนดีกว่า มันเป็นแว่นที่เมย์ตามหา แล้วก็คือหายากมาก ถามว่าได้ไหมก็ได้ในสิ่งที่ตัวเอง ไม่คาดคิดว่าจะได้นะคะ ก็มาถึงทรงแรกนะคะ แบบนี้เลย สวยไหมทุกคนคอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดู งอ ตืดตึดตึดอ้าวไม่ใช่นะ เออ ก็ทรงนี้ อ่า ก็ดูแบบมีดีไซน์ มีไลฟ์สไตล์ดีนะคะ และอันที่สองนะคะ อันที่สองก็จะเป็นแว่นที่เมย์เคยมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทรงมันคล้ายๆ แต่แค่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ คือมันหายากมากๆเลยค่ะทุกคน มา คือมันมันเก๋ตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหมคะ มันเก๋ตรงนี้ อืม ลองใส่ดูสิ ปึ๊บ อ่า เห็นไหม มันก็จะรับกับหน้าเราพอดีเลย ชอบทรงนี้ค่ะ เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นทรง cat eye อ่ะ เป็นตาแมวนั่นเอง คือส่วนตัวชอบใส่ทรงนี้ ไม่อยากใส่ทรงแบบกลมๆอ่ะ ใส่แล้วดูตัวเองเหมือนแมลงวันยังไงก็ไม่รู้นะคะ เออ อ่ะ สำหรับถุงแรกก็คือจะเป็นแว่นนะคะ สองชิ้นสองอัน แล้วต่อมาเป็นกระเป๋าค่ะทุกคน กระเป๋าในราคา ห้าสิบ บาท เออ อันเนี้ยซึ่งเมย์จะซื้อไปฝากแม่ คือแม่เขาขายของเนาะ เขาก็อยากได้กระเป๋าที่แบบว่ามีกระเป๋าหลายชั้นนะคะ ก็ได้เป็นกระเป๋าฟิลล่ามานี่แบบนี้เลยนะคะ ในราคา ห้าสิบ บาท เป็นแบบหนังนะคะ ก็มีสองซิปด้วยกันนะ ซิปกลางตรงนี้แล้วก็มีซิปข้างหน้า ห้าสิบ บาทก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่เสื้อนะคะ เสื้อก็ไม่ได้มี detail อะไรมากมายนะ ก็ส่วนใหญ่เป็นชุดเซ็ตเนาะ ไหมพรม เป็นชุดไหมพรมนะคะ แล้วก็เป็นลายสกอตขายาวนะ ก็เป็นอ่านว่าผู้หญิงก็รู้กันนะคะ เรื่องแฟชั่น ของมันต้องมีแหละจริงๆ สำหรับตลาดนัดคลองถมนะ เป็นตลาดที่เมย์ชอบมาเดินมากๆเลยนะคะ จะมีวันอังคารแล้วก็วันศุกร์เท่านั้นนะ นะ ตลาดจะอยู่แถวแถว เอ่อหลังโลตัสนะคะทุกคนอ่ะสำหรับในค่ำคืนนี้เราก็ช้อปปิ้งมาพอประมาณนะคะ ที่เหลือของกินหมดเลยเนาะที่ไม่ได้เอามารีวิวเพราะว่ารับประทานหมดแล้วนะคะอ่ะทุกคน ก็จะช่วงเวลาปีใหม่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมไปเคาน์ดาวน์กันดีกว่า ก็ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะคะทุกคนค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไป เฮงเฮงรวยๆ ยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะสำหรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนที่ดูคลิปของเมย์นะคะ มีแต่ความสุขคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ แล้วพรุ่งนี้วันเริ่มต้นใหม่แห่งปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เริ่มต้นด้วยการทำบุญ ก็จะเป็น อี พี ที่ต่อกันนะคะ จากทริปตะลุยเมืองลิงนี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอตัวไปเคาน์ดาวน์กับครอบครัวก่อนนะคะ ยังไงก็ มีความสุขมากๆนะคะ ในเทศกาลของปีใหม่นี้นะคะ ทุกคนขอให้มีความสุขค่ะ ราตรีสวัสดิ์ในค่ำคืนนี้นะคะ เจอกันพรุ่งนี้แน่นอน บ๊ายบาย
เอาละค่ะ กลับมาพบกับช่องรถเมล์ Channel นะคะ กับวันนี้วันที่หนึ่งวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็ยังตะลุยเมืองลิงนะคะ อยู่ที่เมืองลพบุรีนั่นเอง วันนี้นะคะเรามีแผนจะไปเที่ยววังนารายณ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปแล้วก็ภาพสวยๆเกี่ยวกับในวังนะคะ จะมาให้ทุกคนได้ชมภาพบรรยากาศต่างๆด้วยเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่กิจกรรมฝาผนังนะคะ เดี๋ยวลองดูรอบๆดูนะคะ อ่า เรียกได้ว่าเป็น background ของเราเลยนะ วันนี้เปิดคลิปแบบสวยๆเลย เดี๋ยวจะเป็นยังไงในการเที่ยววันนี้ ติดตามดูในคลิปของเราเลยค่ะ ไปฟู
และเราก็ถึงกันแล้วนะคะกับวังของพระนารายณ์นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ติดตามเลยว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะก็เข้ามาถึงข้างในแล้วนะ ที่เขาจัดแสดงองค์พระต่างๆนะคะ ซากปรักหักพัง รวมถึงของใช้ต่างๆในสมัยก่อนนั่นเองค่ะ แต่ละชิ้นนะคะจะเห็นได้เลยว่าเขามีป้ายอธิบายไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีหลากหลายห้องเลยนะคะ ให้เราได้เข้าไปศึกษาด้วยนะ รวมถึงแผนที่ต่างๆนะคะ จะเห็นได้เลยว่ามีองค์พระหลากหลายเลยนะคะ ให้เราได้ศึกษากัน เดี๋ยวเราไปต่อชั้นสองเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเตียงนะคะ รวมถึงกระจก แล้วก็เป็นเสื้อผ้านะคะ ที่พระนารายณ์ได้ทรงใส่สมัยนั้นนั่นเองค่ะและสำหรับที่นี่นะคะ ก็มีเวลาปิดเปิดตามเวลาราชการนั่นเองนะคะ ใครที่ชมคลิปนี้เรียบร้อยแล้ว อยากจะมาท่องเที่ยวก็มาท่องเที่ยวได้นะคะ ที่วังพระนารายณ์ จังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะหลังจากที่เราออกมาจากพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเขาปิดเวลาสี่โมงเย็นนะคะ เราก็ออกมาเดินชมเมืองกันด้านหน้าได้เลยค่ะ ใครที่ชอบเรื่องประวัติศาสตร์นะคะ รับรองว่าจะต้องชอบแน่ๆเลยกับวังพระนารายณ์จังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะและนี่ก็คือบ้านของวิชาเยนนั่นเองนะคะทุกคน เนื่องจากเรามาทีหลังก็ปิดทำการสี่โมงไปแล้วนะคะ ก็เลยเข้าไปชมข้างในไม่ได้นะคะ ก็เลยถ่ายเป็นบรรยากาศข้างหน้าบ้านของวิชาเยนหรือว่าฟอลคอนให้ดูนะคะ ใหญ่มากๆเลยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขามีน้ำพุให้เราเล่นด้วยนะคะ ยี่ ไม่ใช่ เพลงสนุกมากๆเลย นี่ถ้าไม่เกรงใจอะเต้นไปแล้วนะเนี่ยเป็นไงกันบ้างคะ สำหรับ อี พี นี้ตะลุยเมืองลิงกับลพบุรีค่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อี พี หน้าเที่ยวบางแสนเจอกันค่ะ